โธธัมโม สังโฆ ตื่นตอนเช้าออกบิณฑบาตโปรดโยมญาติทั้งไกลและไกลบิณฑบาตด้วยมอเตอร์ไซค์บิดจนมิดไม่ละสะใจโอ้โห
เฮ้ย
เนี่ย
ในที่สุดตอนนี้เราก็ได้เปิดคลิปมาปกติสักทีเว้ย
ในที่สุด
มึงคิดว่าไงว่าแบบเป็นการแบบเปิดคลิปแบบธรรมดาธรรมดาแบบชาวบ้านชาวบ้านเขาในการเปิดคลิปในห้องรอไอ้เหี้ย แบบคนธรรมดาเขาทำกันอะแบบคลิปแรกอะมึงคิดว่าไงวะ
จะเปิดคลิปแบบงั้นเดี๋ยวกูกดปุ๊บแล้วกูก็จะจดแยกตัวแล้วมึงก็
<laughs>
เอาเปิดคลิป
เออคือกูอยากจะบอกว่ากูอัดตั้งนานแล้วนะเว้ย
เออ น้องเปิดอะไรอะไป
ช่างแม่งเหอะเว้ยเอาเป็นว่าเรากดเล่นกันไปเหอะเว้ยกูรู้สึกเสียเวลามากเลยนะเว้ยกูขี้เกียจตัดต่อคลิปนะเว้ย
โอ้โห ห้าวินาที
กราบสวัสดีคนไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กับในเกมเฮียอะไรก็ไม่รู้ที่เรียกว่า Free Fire นะครับ
ซึ่งมึงรับของในจดหมายยังวะ
ฮะ
รับของในกล่องจดหมายหรือยัง
มันมีเฮียอะไรวะมันมีขี้หมาทอดกรอบอยู่ใช่ไหม
มันมีช่วงที่กูใส่ ตูด
โอ้ ไม่ได้รับหรอไอ้เฮีย ถ้ารับป่านนี้กูคงรู้ไปแล้วอะ
ดูชื่อแคลน ไม่มี
นี่แน่นี่แน่ เฮ้ย เอ็ม ห้าร้อยในชีวิตจริงนี่เขาเอาไปยิงเออเขาเขาเอาไปยิงแรดเลยนะเว้ยแบบนัดเดียวตายหาไปเลยอะ
เฮ้ยมันน่ามัน อาร์ พี จี ป่ะวะ อาร์ พี จี
ไม่เว้ยมันคือ เอ็ม ห้าร้อยเว้ย แต่เราเอามายิงคนนี่คือทำไมขาไม่ขาดไว้เฮียกูถามจริงนี่คือกระสุนจุดห้าศูนย์เลยนะเว้ย
ไม่ทำ แหละ
ดาวไปหนึ่งตัวแล้วเว้ย
ตัวแล้วเว้ยกูน่ะดาว
แต่มันไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเพื่อนกูก็โอ้โหแม่งไม่ใช่แค่ดาวแล้วไอ้เฮียนี่มันกลายเป็นผงไปเลย
กูเนี่ย พี่หมา
ทำไมทำไมกูรู้สึกว่า
โอ้ดูดู
แม่งแม่งลำบากกันเลยไอ้เหี้ยกูรู้สึกว่าแม่งอนาถสามร้อยเปอร์เซ็นต์ยิงแม่งเลยสัตว์โอ้โหโคตรโดนน่ะ
เฮ้ย
โอ้ยพวกมึงก็ยิงกูจังเลย
ไม่วิ่งอ่ะ ระวัง
โอ้ยเฮียกูกลายเป็นเศษผงไปแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยมันโปรมันโปรมันโปรมันต้องโปรแน่ๆเลยเว้ยดูดิมันโปรเว้ยโปร report มา
<laughs> โบ report แม่มึงอะ
ซ้ายมือพวกคุณนี่มีเป็นล้านเลย
ไม่มีเว้ยมันไม่มีอะไรสักตัวเว้ยเนี่ยตอนนี้พวกเราชนะไปแล้วเว้ย
โอ้โหโอ้โห เป้าหมายแม่ง จากที่กูได้ไปพิมพ์คอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นทำไมเลือมีเรื่องบางคนที่ผิดปกติ
ใช่เว้ยกูเห็นแล้วเว้ยมันเป็นเหมือนกูเลยตอนนั้นเลยเลยเว้ย
เดี๋ยวนะครับคุณหมายเลขสามเรื่องคุณมันผิดปกติมากๆเลย
ไม่เว้ยเขาปกติดีเว้ยเชื่อกูเว้ยมันเหมือนกูในตอนนั้นเลยเว้ย
ผิดปกติมาก
ตอนนั้นที่กูไม่เคยได้อัดคลิปอะ
มันเป็นตอน ของตรงนั้น
แต่ตอนนี้คือกูยิงใครไม่โดนเลยเนี่ยไอสัตว์เอ้ยทำไมตากูขยะขนาดนี้เนี่ย
ตอนนี้กูโอ้ย
ตอนนี้เพื่อนกูระเบิดไปแล้วหนึ่งคนเว้ยสุดยอดมากเลยเว้ยพวกเราไม่โคตรเก่งเลยเว้ยนี่แน่แก้แค้นไง หลับเลยเว้ยนิ่งเลยเว้ย
กูหลัง
ไอ้เหี้ยเกะกะไว้สัตว์ไอ้เหี้ยที่อัดคลิปเนี่ยแม่งบอกสี่นาทียี่สิบวิเนี่ยเนี่ยมึงทำให้ท่านผู้ชมรู้เลยเนี่ยว่ากูอัดมาสี่นาทีแล้วน้ำตากูจะไหล
จะกลายตัวปัญหาเออเออปัญหาก่อนอย่างนี้
กูหินมึงแล้วกูหินมึงแล้วกูหินมึงแล้ว เมื่อไหร่เราจะมีไมค์ดีๆคอมดีๆแล้วเราก็อัดเกมกันแบบดีๆสักทีวะ
ชาติหน้าตอนเชี่ยวชาญ
มันอยู่ไหนไวะไอ้สัตว์อุ้ย ข้างล่างนี่หว่า ฮันแน่ แน่แน่แม่งหลบหัวไอสัตว์รู้ แกก็รู้ดีเหมือนกันนี่นะ ยุยโดนไอ้จัด ตุยหลังอิสเรียลไอ้เหี้ย ทั้งหน้าและหลัง แหละไอ้เหี้ย
ทั้งหน้าและหลังจริงๆเว้ย
นั่นเลยเว้ยมึงทำ damage แค่สิบเจ็ดแค่นั้นก็พอแล้วเว้ยแค่นี้ก็อร่อยแล้วเว้ย
นั่น อันนี้ชัดกะ
กูต้องการแค่ฟาร์มานกระบอกเดียวเว้ย เฮ้ยพูดถึงเอ้ยพูดถึงว่าคิดยังไงวะถ้าสมมติเราแบบเออแบบทำเป็นเหมือนแบบไอ้เหี้ยพวกเราจะต้องทำคลิปแบบฉลาดแล้วรู้เปล่าวะไอ้เหี้ยแบบทำคลิปแบบสกาทั้งเกม เอ เค ทั้งเกม ฟาร์มาทั้งเกม อะไรอย่างเงี้ย
เจเว้ยจำเจ
แต่ว่าคลิปพวกนี้คือมันโหลมากเลยนะเว้ยคือกูบอกได้เลยว่าแม่งมีเต็ม YouTube ไปหมดเลยเว้ยซึ่งมันดูน่ารำคาญมากๆเลยเว้ย
ถ้าเกิดเราจะไปทำให้
ทุกคนต้องการคลิปที่มันแบบเกรียนๆนะกวนตีนอะ ไม่มีสมองอะไม่มีปัญญาไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ
ทำโง่ๆอะไรก็
อืมคือแบบเล่นแบบโง่ๆควายอะเหมือนมึงกับกูไอ้เหี้ยแต่ว่าตอนนี้คือพวกเรายังไม่มีเออเอฟฟงเอฟเฟกยังไม่มีอะไรอะนะซึ่งแค่นี้ก็คือกวนตีนพอแล้วอะนะ
ให้วิชามาก็ ขี้เลื้อน
อืมตายหาให้
เพื่อนข่มขืนมาไป
ตายหาให้หมดไอ้เหี้ยแม่งโดนกูข่มขืนหมดเลยไอ้เหี้ย
จนมิดเลย
มิดด้านเลยนะ แม่งไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ยศูนย์พันกันหมดเหรอ
นั่งดมขี้อยู่มั้งเชื่อกู
ไอ้เหี้ย มึงคิดว่าเราควรจะใส่เออเพลงประกอบลงไปในคลิปดีไหม
ไม่อะไม่ต้องใส่หรอก โง่ ต้องอัดเสียงยี่อะไรต่อแค่อินโทรก็พอ
เฮ้ยไม่เอาดิเราควรจะแบบเออทำคลิปที่มันเออดูมีคุณภาพนะครับ เข้าใจไหมครับไอ้สัตว์
มึงต้องใส่เสียงบราดิเอาเสียงบรา
โง่ไม่ต้องเอาหรอกพวกมึงอะ
ข้างล่างนะครับพี่น้อง ข้างล่างนะครับพี่น้องครับ
ข้างล่างไหนวะไอ้เหี้ย โอ
ไม่ข้างล่าง้
ไหนวะไหนกูขอดูกล่องศพมาหน่อยดิอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
ซ้ายนู่น
ไหนวะไอ้สัตว์
ช่างมันเดี๋ยวมันต้องนู่นแล้ว
เออมันมันนู่นไหนวะ
มันไปทางซ้ายซ้ายหรือขวากูจำไม่ได้
อืมเดินตรงไปในเลี้ยวซ้ายไง
เลือดตกก็สูตร S E S M G โน ขอ S G หน่อยได้ไหมครับกระสุนนะครับพี่กระสุน S G โนเล่
เชี่ยมันมาเต้นมันไม่เต้นอะไรวะมันเหมือนมันเหมือนแบบมันเหมือนต้องการเรียกร้องความสนใจจากกูอะแต่ท้ายที่กูก็ไม่ได้สนใจเฮียอะไรในโลกใบนี้อยู่แล้วเว้ย
งก
ไอ้เฮียไอ้ไอ้ไอ้เฮียมันมันชื่อว่าเฮียแล้วไอ้อยากยิงกูเฮียอะไรทักอย่างเนี่ย
อายุยากุซ่า อู้นี่มันชื่อคล้ายๆไม่รู้อะถึงไม่ใช่คน
โอ้โหไอ้เฮีย
อืม เพื่อนกูโดนยำเลยไหมล่ะ แกเป็นผงเป็นโดซาวะ
หัวคืนไปดิไอ้สัตว์
ไม่ดีสัก
นิ่งเลยอ่ะกูก็นิ่งเหมือนกันไง
ไหว หมายถึงมึงใช่ไหม
ทั้งมันทั้งกูเลยเว้ยอร่อยเหมือนกันหมดเลยเว้ย
เฮ้ยโอ้โห
เฮียตอนนี้คือกูกรอบนอกนุ่มในแล้วเนี่ยไอ้เฮียยิงซะกูแบบไอ้เฮียบอกคุณหมดแล้วไอ้เฮีย
ใช่ว่าต้องพูดอีก
เฮียกูกรอบนอกนุ่มในยิ่งกว่าไก่ทอด เค เอฟ ซี แล้วไอ้เฮียยิงจังเลยไอ้สัตว์
อืม
หัวแตกไอ้เหี้ยยิงอยู่นั่นแหละเรียบร้อยไอ้สัตว์กูสอยตัวกูสอยตัวเต็งแม่งละ มาไอ้สัตว์ถล่มแม่งทิ้งดิเหี้ย
เออกูเนี่ยนะ เออ เพื่อนเพื่อนมึงลงกันมาสิเพื่อนมึงอย่า
กูลงมาหามึงอยู่เนี่ยด้วยด้วยสภาพเลือดที่แบบสุดยอดมากอะ
โอ้ทำไมนายไม่ตามเพื่อนของเพื่อน
ทำไมเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนกูทำไมมันไม่ตามเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนกูวะเนี่ย
นั่นสิกูก็งง
ไอ้เหี้ยกลายเป็นกลายเป็นว่าตอนนี้พวกเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนกูกลายเป็นลาบมะม่วงไปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
นั่น จริงๆถ้ามันไม่ก็จะ กูนี่ report มากเลยแต่ไม่อยากทำเลยมัน ร้ายเกินไป แต่มันก็จะโดนโหดละ
แอะ
เห็นไหมกูบอกแล้ว
ไม่รอดหรอกเว้ย
บอกแล้วไอ้เหี้ย กูกด report แม่ง
<laughs> กด report <laughs> นี่มันศัพท์ในตำนานเลยนี่ว่ะจงกด
report ทุก
report ซะ
กดแม่งไม่หมดน้องมาจบ เฮ้ยนี่ไอ้เหี้ยนั่นโป้ไอ้เหี้ย
มามามา report กูด้วยไอ้เหี้ย
เชื่อ โป report มึงด้วยเลยเหรอ
report ไว้ให้หมดเลยเว้ยไอ้เหี้ยเราจะตั้งชื่อคลิปว่ากรอบนอกนุ่มในเลยเว้ยมึงดูดิสภาพแต้มแต่ละคนนี่คือแบบกรอบนอกนุ่มในกันหมดทุกคนเลยเว้ยไอ้เหี้ย
เอาแม่ง
แล้วไหนนะกูตายสามได้ยังไงวะเนี่ยกูงงไอ้เหี้ย
แล้วเดี๋ยวนะกูตายสองได้ยังไงวะ กูต้องตายเท่าพวกมึงไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เว้ยคือกูต้องตายเท่าตาเว้ยแต่ว่าตาที่เราชนะไอ้เหี้ยแต่ว่าทำไมกูตายสามวะไอ้เหี้ยงง
โอ้ยเหี้ยหัวกระจุยเลย
โหยเหี้ยกรอบนอกนุ่มในเลยเพื่อนกู
ปิดมังงงหัวระเบิด กูกรอบนอกนุ่มนา เออกูว่าไม่น่าชนะหรอก โหมึงตัวกรอบนอกนุ่มในทั้งหน้าทั้งหลังเลยเว้ย โอ้ตายอะเกมเชื่อกูเออนั่นเว้ย
กรอบนอกนุ่มในแล้วเว้ยตาเนี้ยกูบอกเลยเหี้ย
เฮ้ยทำไมคนอัดคลิปเก่งจังเลยอะครับ
ใช่เว้ยพวกเราโคตร pro player เลยเว้ยพวกเราควรจะเปลี่ยนเกมเล่นได้แล้วเว้ยเราอาจจะต้องไปเล่นแบบเกมแบบ Candy Crush อะไรอย่างเงี้ย
Roblox ไหม
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอพวกเราตกต่ำถึงขั้นต้องไป Roblox เลยเหรอ
เอ้าไม่เล่นแล้วมันจะเล่นเหี้ย
มึงจะเล่นเหี้ยอะไรให้เทพนะนอกจาก Roblox ใช่ไหม
Roblox ลักกี้บอกกูจะวิ่งไปหามึงแล้วเบลอ
เฮ้ยมันแบบว่าต้องมีอะไรแบบน่าสนใจสิว่าแบบมันต้องเป็นแนวแบบแบบแบบผจญภัยอ่ะ
ไม่เอาไปแคมปิ้งด้วยขี้เกียจเล่นเนี่ย
หรือไม่ก็ Murder ก็ได้นะเว้ยแม่งคนชอบดูมากเลย Murder ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไร เหมือนมึงต้องการไอสัตว์มันขาดยาไอ้เหี้ยกูขอโทษนะครับคนดู
ไม่
เป็นความหมั่นไส้กูส่วนตัวเลยเหี้ยอิจฉาไงเหี้ยแม่งคนดูโคตรเยอะเลยเหี้ย
เป็นไง เป็นไงอะไรความรู้สึกกูเวลาไปไปไปคนเดียวแล้วไม่มี ไอ้โง่ไอ้โง่
คนแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันชื่ออะไรวะเนี่ย เหี้ยฝั่งหนูแม่งชื่ออะไรเนี่ยพงราวีเหี้ยอะไรสักอย่างหวานชื่อไม่ออกเหี้ย
คงเรา
ดีแม่งไม่เขียนชื่อพรพับมาก็บุญเลยเหี้ย
โอนครับ อ่าเพื่อนกู
แล้วมึงดาวได้ยังไงวะนั่นน่ะมึงโดนอะไรยิงวะนั่นน่ะไอ้เหี้ย
เจ้าถั่วดำอัดตูด กูอยากจะช่วยนะกูถึงกูจะหน้าตูด จะหน้าหีก็ได้กูจะช่วยเว้ย หน้าหีกูช่วย เฮ้ย ลง
โอ้ไอ้เหี้ย กอกนอกนุ่มในเลยพวกกูไอ้เหี้ย
เพื่อน ออกหูตาเว้ยเชื่อกู ถึงกูจะไม่ได้เปิดไมค์แต่กูก็อยากสุด
อือหือกรอบนอกนุ่มในไอ้สัตว์
ตาย
ต่อยตาลไหม
โอ้มึงดู damage
เฮ้ยมันบอกว่าความจริงใกล้ไปหนึ่งขั้นอีกขั้นหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยความ
เป็นเอ็ม วี พีที่
<laughs> ใกล้ความจริงไปอีกขั้นหนึ่งแล้วมึงคิดว่ายังไงวะไอ้เหี้ยแล้วเรากรอบนอกนุ่มในกันหมดทุกคนเลยนะว่าใกล้ความจริงเหี้ยอะไรตรงไหนวะ มันโคตรใกล้ความจริงเลยเว้ยความจริงที่ว่าพวกกูจะกรอบนอกกันทุกคนด้วยไอ้เหี้ย
เล่นแบบ เอ้ยไม่ใช่โหมดทั่วไปที่อยู่ในแรงดี
เฮ้ยนี่เราจะต่อกันอีกตาเลยนะอันนี้ก็สิบสามนาทีแล้วนะได้เลยว่าตัดต่อยากแล้วนะ ไอ้เหี้ยกูไอ้ไอ้เหี้ยแม่งรีแรงกันแล้วโอ้โหกูไม่อยากจะเชื่อแม่งเหลือโกหนึ่งแล้วไอ้เหี้ยแล้วทำไมไอ้ตาสิบสี่นาทีมันถึงมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยกูโคตรรำคาญตาเลยไอ้สัตว์เอ้ยกูว่าตอนนี้ผู้ชมก็น่าจะกำหมัดแล้วอะ
จบคลิปแบบถ้าเกิดยังพูดพลาดกูกด dislike แบบเนี้ย เขาจะกด dislike
ไม่เว้ยว่าเราจะกดกระทืบเว้ยกระทืบแตงโมอะ
พี่เต้มาดูจบ
มึงลากพี่เต้มาดูเดี๋ยวนี้เลยนะ
พูด เฮ้ยพี่แต่อาจจะพี่พอก็ได้ว่าแบบก็ คำพูดผมขาวปลิบ
เอ้ยเอ้ยอาจเอ้ยจะอาจจะเจอคำนี้ก็ได้เว้ยของของฝั่งนักกอล์ฟอะแบบก็มาดิครับมันหล่อ อะไรอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยกูยังจำคลิปนั้นได้อยู่เลยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแล้วในกล่องจดหมายมันมีเหี้ยอะไรว่ามันมีอะไรให้กูรับอะไรสักอย่างด้วยไอ้เหี้ยมันโอ้โหมันบอกสุดยอดไปเลยเว้ยกูกรอบนอกนุ่มในเลยเว้ย
เห็นไหมล่ะ
สุดยอดเลยคือกูกรอบนอกนุ่มในเลยเนี่ยตาเนี่ยกูบอกเลยไอ้เหี้ย
มันจะมากรอบนุ่มใน
ไหนเหี้ยมีอะไรมีอะไรให้กูกรอบนอกนุ่มในมั้งไหมโอ้โหไอ้เหี้ยกรอบนอกนุ่มในโอ้โหกรอบนอกนุ่มในโอ้โหกรอบนอกนุ่มในกูไม่อยากจะเชื่อมาสร้างแคนกันเถอะ
สายฟรีที่ดูเหมือนจะสาย แต่เราก็คือสายฟรีอยู่ดี กูสร้างมาตั้งนานแล้วเว้ย
ตั้งชื่อแคนว่าอะไรไอ้เหี้ย
Nothing เว้ยไม่มีอะไรไงชื่อกูชื่อกูแต่กูชื่อว่า Nothing
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครมาดูคลิปนี้มึงรีบเข้าแคนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะไอ้เหี้ยแคนนี้นี่คือแบบมีเวลาจำกัดนะเว้ยคือแม่งกำลังจะล่มไอ้เหี้ย
ขนาดนั้นเลยอะเขาขนาดนั้นเลยอะ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมึงแอดกูเข้ามาดิสัตว์ โอเคกูเจอละ
อือฉันก็แกแล้ว
เฮ้ยเขาร่วมแคนสำเร็จแล้วเว้ยโอ้โหกูไม่อยากจะเชื่อแคนนี้นี่มันโอ้โหเข้ายากมากเลยนะโอ้โหต้องทำการทดสอบสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ล้อเลยครับผมนี่แบบผมนี่แบบเลือดข้นเลยครับ
มึงคิดว่าไงว่ากูควรจะตัดคลิปได้แล้วหรือว่าเราควรจะทำเป็นแบบดองคลิปแยกไปเลยว่าแล้วแบบเราเราจะเราจะแบบอัดคลิปเนียนๆมึงคิดว่าไงวันแบบดองดองมากเลยแบบสามสี่คลิปเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ลงทีละวัน
ก็คือน่าจะ
เฮ้ยอันนี้กูล้อเล่นนะเว้ย
ที่เตียง
เฮ้ยแต่ว่าคลิปนี้อะพอดีกว่าเอาไปเหนื่อนแล้วเว้ยเหนื่อนนะ
เว้ยเหนื่อยจริงเลยว่ากูจะไปนอนจงขี้ในส้วม
โอเคเว้ยว่าเราจะเลิกอัดคลิปเลยเพียงเท่านี้เลยเว้ยก็สำหรับใครที่สนใจอยากจะลงโฆษณานะสามารถลงได้นะแต่ตอนนี้ไม่มีผู้ชมนะ <laughs> รอผู้ชมมาก่อนไอสัตว์แล้วเดี๋ยวมึงค่อยลงไอ้เหี้ย
ผู้ชมอาจจะ
<laughs> เอาล่ะกูไปแล้วเจอกันไอ้เหี้ย